วิธีเฮ็ดนะจ้ะใส่กะทิลงไปจ้ะ เคี่ยวกะทิให้มันแตกมันก่อนเนาะจ้ะเนาะ เมนู สำหรับคนที่อยู่ หออยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดเนาะจ้ะเฮ็ดง่ายๆเนาะมื้อนี้เราบ่แกงหลายเด้อจ้ะแกงกินผู้เดียวเพราะว่าอยู่ผู้เดียว แกงกินผู้เดียวเนาะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดหลาย เคี่ยวกะทิไปละค่ะเคี่ยวให้มันแตกมันซะก่อนจ้ะเราจั่งใส่เครื่องแกง ครัวบ่ได้ใหญ่เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าครัวเฮ็ดอยู่อพาร์ตเมนต์จ้ะ สำหรับคนอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดก็ adapt ใช้เอาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดตามที่เรามีนั่นล่ะจ้ะคันเราไปเฮ็ด คือจั่งครัวใหญ่ใหญ่เขาเจ้าเราก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่า พื้นที่เรามันน้อย จ้ะเคี่ยวไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะ มื้อนี้แก๊สเบิดอยู่ทางนอกจ้ะแก๊สก็เบิดบัดนี้ก็เลยใช้ กระทะไฟฟ้า เคี่ยวไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะให้กะทิมันแตก หอมหอม ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อกำลังเฮ็ดคลิปใหม่จ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อ ให้กำลังใจแหน่เด้อจ้า นี่ค่ะกะทิเริ่มแตกมันแล้ว เดี๋ยวเด้อจ้ะหาหม้องตั้งก่อน กะทิเริ่มแตกมันแล้วเนาะจ้ะ กะทิแตกมันแล้วเราก็ใส่ เดี๋ยวผ่อนไฟลงจักหน่อยก่อนจ้ะมันคือสิแรงโพด กะทิแตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงเลยจ้ะ พริกแกงแล้วแต่เราสิใส่น้อยใส่หลายเด้อจ้ะ เบิ่งตาม ไก่เราล่ะจ้ะว่าไก่เราหลายไก่เราน้อย ผู้ใดมักเผ็ด ก็ใส่หลายแหน่จักหน่อยจ้ะ แต่ว่ามิ้นมักเผ็ดจ้ะมิ้นก็สิใส่ หลายแหน่ <coughs> โอ๊ย ผัดให้มันหอมก่อนเด้อจ้ะ ผัดให้หอมก่อน พริกแกงเพิ่นสีงามงามจ้ะ ไปซื้ออยู่ตลาดมา ช่วงนี้โควิดระบาดก็รักษาตัวกันแหน่เด้อจ้าเด้อ บ่จำเป็นก็อย่าออกไปไสเด้อจ้า มื้อนี้ก็ไปซื้อแนวกินล่ะค่ะ ซื้อแนวมาตุนไว้ ซื้อไก่ ซื้อปลากระป๋อง ซื้อมาม่า ของที่จำเป็นที่เราสิกินยามมื้อคืนนั่นล่ะจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสูตรของมินตาเองเนาะจ้ะเนาะ สิเอาไก่ลงมาผัดใส่เครื่องก่อนเด้อจ้ะ เพื่อให้มันหอม ส่วนเลือดนี่เราสิใส่ทีหลังก็ได้จ้ะ นี่เอามาผัดก่อน คลุกเข้ากับเครื่องแกงก่อน ให้มันหอม โอ๊ย พริกแกงเข้าดัง จ้า ผัดพอไก่เหยาๆ นี่เด้อจ้ะ บ่ต้องให้มันสุกปานใด จากนั้นเราก็เติมน้ำ สีงามๆ จ้ะพี่น้อง เอาใส่ละกะทิ บัดนี้เราก็เติมกะทิลงไปอีกจักหน่อยจ้ะ จ้ะ เติมกะทิลงไป บัดนี้ก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปเด้อจ้ะเด้อ ถ้าให้มันเดือดก่อนบัดนี้ ถ้าให้มันเดือดเราจั่งปรุงเครื่องจ้ะ ใส่น้ำบ่หลายเนาะจ้ะ เราแกงน้อยๆ ถ้าให้มันเดือดจักคราวก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็ เดือดแล้ว เดือดแล้วเราก็ใส่เลือดลงไปเลยจ้ะ ใส่เลือดลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมีลูกชิ้นก็ใส่ลูกชิ้นก็ได้เด้อจ้ะ ขาไก่ตีนไก่พวกนี้ก็ใส่ได้จ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิใส่เลือดแทนจ้ะ เพราะมักกินเลือดไก่ เครื่องปรุงนะจ๊ะ เดี๋ยวสิใส่เครื่องปรุง ผงนัวเด้อจ้ะ ผงนัวใส่จักน้อยๆเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่ามินขาดบ่ได้เนาะจ้ะ ผงนัว <laughs> เกลือจ้ะ เกลือจักหน่อย น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาจัก2ช้อน ให้มันจาง ซิมใหม่จั่งปรุงใหม่นะจ๊ะ ให้มันเค็มมันเอาคืนบ่ได้เด้อ เฮ็ดจางๆไว้ก่อนจ้ะ น้ำตาลจ้าบัดนี้ น้ำตาลนี่ขาดบ่ได้นะจ๊ะ แกงเขียวหวาน แล้วก็เป็นคนมักกินหวานอยู่แล้วจ้ะ ชีวิตขาดหวานบ่ได้ ใส่จักช้อนหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ช้อนครึ่งซะไป หน่อยหนึ่ง เพื่อความแซ่บ โอ๊ย จะหยังเลย คน สีงามๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เดือดอีกจักหน่อยก่อนนะจ๊ะ ถ้าให้มันสุกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง จั่งซิมเบิ่ง แล้วเราจั่งใส่ผักลงไป กะว่าไก่เราสุก กะว่าเลือดไก่สุก ทุกอย่างสุก แล้วก็ซิมเบิ่งจ้ะ มันพอดีไป คันบ่พอดีก็เติมเอาเนาะจ้ะ ผู้ใดมักหวาน มักเค็ม มักจาง หอมหอมจ้ะพี่น้อง พริกแกงเพิ่นหอมหอมจ้ะ พริกแกงงามนำ สีงามนำ สิได้ไปซื้อร้านเก่าอีกจ้ามื้อหลัง ผู้ใดอยากให้เฮ็ดแกงอิหยังก็ อินบ็อกซ์เข้ามาไว้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า ไก่คือสิสุกแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวสิซิมเบิ่ง รสชาติมันเป็นจั่งใด แซ่บเลยจ้ะ ใส่เกลืออีกจักหน่อยก็สิแซ่บพอดีจ้ะ มันอยากจางแหน่หน่อยหนึ่ง แต่โดยรวมก็คือแซ่บจ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่เด้อบัดนี้ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง บัดนี้ทุกอย่างสิสุกแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่บักพริกแดงลงไปเด้อจ้ะ พริกที่เราซอยไว้จ้ะ สีสันสิได้งาม ใบมะกรูด แล้วก็ใบโหระพาจ้ะ บักเขือนี่สิใส่ทีหลังเนาะ เพราะว่าบ่เป็นคนบ่ค่อยมักบักเขือมันเละปานใดแหมจ้ะ มักให้มันเป็นพอ บ่เละปานใดน่ะจ้ะ พอมันสุกก็พอ แล้วก็ใส่บักเขือเลย อุ้ย หอมจ้ะพี่น้อง ใส่อันพวกเครื่องอิหยังมันเข้าไปแล้วแฮ่งหอมคักจ้ะบัดนี้ บักเขือนี่ต้องใส่ตอนน้ำเดือดๆเด้อจ้ะ มันจั่งสิบ่แหล่จ้ะ เราก็แช่น้ำเกลือไว้ แช่น้ำเกลือไว้ซะก่อน แล้วยามเอามาลงใส่หม้อนี่ เอาใส่ตอนหม้อเดือดๆเด้อจ้ะ คันเราบ่ใส่หม้อเดือด หม้อบ่ร้อนนี่แหล่เบิด นี่แหละจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ แกงเขียวหวานเนาะ แกงเขียวหวานไก่ใส่เลือดเนาะจ้ะ มักจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ